สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานระบบของ หนึ่งหกแปด Moonlight นะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเข้าไปที่หน้าค้นหาเพื่อนใน ไลน์ นะ แล้วก็ทำการ search เข้าไปเลยครับผม ไลน์ แอท หนึ่งหกแปด M L A M B นะครับผม หลังจากเข้าไปแล้วจะเห็นเมนูสีแดงด้านล่างนะครับ แล้วก็กดไปที่ทางเข้าเล่นนะครับผม เขาจะพาเราไปหน้า Google แบบนี้นะครับ แล้วจะเห็นว่าทางเรานะครับผม หนึ่งหกแปด Moonlight จะอยู่อันดับหนึ่งที่ถูกค้นหามากที่สุดนะครับ จะอยู่ด้านบนนะ กดเข้าไปได้เลยนะครับผม หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นเกมเยอะแยะมากมายเลยนะ อัปเดตใหม่ตลอดแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของเกมไพ่นะ เรามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ครบทุกค่ายดังนะ ลิขสิทธิ์ เอ พี ไอ แท้ สัญญาเช่าซื้อถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ต่อไปนะในส่วนของสล็อตก็ไม่แพ้กันนะครับ เยอะมากๆนะ เล่นกันไม่หมดแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น ซี คิว ไนน์ พี จี Soft Pragmatic Play หรือ Jilly นะ เรามีครบนะครับผม ในส่วนของกีฬาเราก็ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ อัตราจ่ายดีที่สุดในไทยนะ ดีกว่าเจ้าใหญ่แน่นอนนะครับ ทั้งเดี่ยวสเต็ปบอลมวยบาสมีครบจบในที่เดียวเลยนะครับผม แล้วยังไม่หมดนะครับ นี่ครับเกมยิงปลานะ เราไล่ซื้อมาครบหมดจากทั่วโลกเลยนะ มีครบทุกเกมทุกค่ายนะครับ สาวกเกมยิงปลาห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ ต่อไปนะครับของดีของเด็ดประจำเว็บเราก็คือหวยนะครับผมอัตราจ่ายดีที่สุดเลยนะ สอง ตัวจ่าย เก้าสิบสาม ตัวจ่าย เก้าร้อย นะ มีครบทั้งหวยหุ้นไทยลาวฮานอยยี่กีธกสมีให้เล่นครบวงจรกันไปเลยทีเดียวนะครับผมแล้วถ้าใครเลือกไม่ได้นะครับว่าจะเล่นอะไรให้มันปังๆแตกหนักๆนะ ทางเรามีสูตรให้ใช้ฟรีนะครับทั้งสูตรสล็อตสูตรบาร์พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาไปใช้ฟรีๆกันได้เลย แล้วถ้าใครสนใจนะก็ชวนเพื่อนมาเล่นกันเยอะๆนะครับ เจ็บจากไหนมาเรารับจบให้นะ รับประกันความปังแตกหนักแตกง่ายแน่นอนนะครับ ที่ ไลน์ แอท หนึ่งหกแปด M L M B นะ มีครบทั้งสล็อตบาร์กีฬายิงปลาและหวยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ